สิทธิในการลาคลอดตามกฎหมายใหม่ที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ยังไม่มีผลใช้บังคับนะครับ สวัสดีครับทนายก๊อฟจากช่อง Just Law It กฎหมายง่ายนิดเดียวครับ วันนี้นะครับมีทางบ้านเองเนี่ยมีทางลูกเพจเนี่ยเขาคอมเมนต์เข้ามาครับว่า สิทธิในการลาคลอดตามกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยมีผลใช้บังคับหรือยังนะครับ เลยอยากจะอธิบายทุกคนครับว่าตามพรบฉบับใหม่ที่มีการแก้ไขฉบับนี้นะครับ มีการกำหนดระยะเวลาการบังคับใช้ของกฎหมายฉบับนี้อยู่นะครับ โดยในกฎหมายฉบับนี้เองนะครับ มีการกำหนดระยะเวลาการบังคับใช้นะครับ โดยบังคับใช้เนี่ย พ้น 30 วันนับตั้งแต่วันที่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาครับ ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้เองเนี่ยมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 ครับ ซึ่งเมื่อนับ 30 วันแล้วนะครับ กฎหมายฉบับนี้เองเนี่ยก็จะมีผลใช้บังคับนะครับ ในวันที่ 7 ธันวาคม 2568 ครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยใครที่จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ จะต้องเป็นการใช้สิทธิ์ลาคลอดเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 2568 เป็นต้นไปนะครับ ถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ลาคลอดเนี่ยตามกฎหมายฉบับใหม่นี้ได้ แต่ถ้าใครนะครับที่ใช้สิทธิ์ลาคลอดก่อนที่กฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้นะครับ ยังคงจะใช้สิทธิ์ลาคลอดเนี่ยตามกฎหมายเดิมก็คือใช้สิทธิ์ลาคลอดเนี่ยไม่เกิน 98 วัน แล้วก็มีสิทธิ์ได้รับค่าจ้างจากนายจ้างเนี่ยไม่เกิน 45 วันเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่อยากจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายฉบับนี้นะครับ จะต้องเป็นการใช้สิทธิ์ลาคลอดหลังจากวันที่ 7 ธันวาคม 2568 นี้เป็นต้นไปนะครับ